เฮีย
ก็พอที่มันจะปลื้มตื่นตรึมหน่อยหน่อย มันเขินอะ แต่ลิลลี่โคตรสวยเลย
เฮ้ย แอบเขิน
ขอดูหน่อยสิ
Thai GL จะ react ได้ยัง Official Trailer I wanna be subtar วันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์ค่ะ
เย้
มีคนถามว่าอุ้ยลงเร็วจังเลย อ๋อที่ลงเมื่อวานไม่ใช่ <laughs> ที่ลงเมื่อวานคือ teaser คือถ่ายไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าพอจะลงปุ๊บ อ้าว มี trailer มา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงเร็วๆเลย
อ่าโอเค <laughs> โอเคค่ะ แต่ว่าในส่วนของ trailer มันจะยาวกว่า เพราะว่า teaser หนึ่งนาที แต่ว่า trailer อันนี้ประมาณห้านาทีกว่า
ใช่เหมือนน้องรู้เลยว่าแบบพี่บ่น
เหมือนรู้ว่าบ่นว่าเออน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการขยายความนะคะ
จะมีดีทง detail อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ
โอ้ย
หา
โอ้ย
อ้าว
เออ
โอ้โหครบสูตร
อุ้ยแล้วลิลลี่เคยเล่นกับพี่บีป้าที่เป็นแนว
หนังผี
เออ
ไม่ตอนที่เล่นกับอาไอก็เป็นผี
เออว่า
เฮีย เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าแกเป็น comedy ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง กลัวจริง เฮ้ยทำดีอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะชาวก็แก
เฮ้ย
หนู
น่ากลัวอยู่ดี กรี๊ดไปแล้วหนึ่งนาทีแรก
ไม่ไหวอ่ะ
นั่นวินปวี
เออโอเค
ปีก่อนไง
ขำนี่มันน่ากลัว
น่ากลัวจริง
ไหนเนี่ยเห็นว่าไป
สวยว่ะ
ลำบากอยู่เมือง
ผิวดีมากเลยอ่ะ
หมดยุคไม่มีใครสนใจแล้วมั้งเลยกลับมาเนี่ย
คืออะไรนะไปอยู่เมืองนอกมาเหรอ
ที่เป็น stand-in จักรแล้ป่ะ
ใช่ค่ะพี่
กระเด็นทำไมนิ่งๆไว้พี่เอาแต่จักรแล้น้องเท่านั้น
มัน insert ยากลูก
ตัวประกอบ
เออ
ก็ตัวประกอบสองห้องก็ตัวประกอบ
น้องผีเมื่อกี้
บ้านหลังนี้เลยปะ ร่วมบ้านกับ
ฉันผูกพันกับบ้านหลังนี้แค่ไหนอะฉันเกิดที่นี่ฉัน
เบลเล่เล่นใหญ่มากเลยนะ
ของฉันสิ
เออ
เตี้ยตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
เตี้ยตั้งแต่เด็กเลย
เตี้ย
ถ้าคุณจะไม่ให้ฉันแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ไม่ไปฉันจะอยู่
ผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะ มิจฉาชีพหรือเปล่า
ตัวเท่าหมาแค่เนี้ยจับทุ่มทีเดียวก็สลบแล้ว
เฮ้ย
อยู่ที่นี่ก็ได้ แต่เราต้องตกลงตามเงื่อนไขกันก่อน
ได้เลยสบายมีอะไรว่ามาได้เลย
ข้อที่หนึ่งห้ามล้ำเส้นคุณก็อยู่เขตของคุณฉันก็อยู่เขตของฉันไม่ล้ำเส้นกันทำไร
อุ้ยน้ำเสียงแบบทำอะไร
ทำไมอ่ะเออเก๊กเวอร์
เออ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
เป็นเลขคือตัวง้อยหนึ่ง
เล็กกว่าเดิม
สองห้ามทำรกรวมถึงห้ามทำสกปรกด้วย
เหมือน
คนใจร้าย
เออ
ข้อที่สามห้ามเสียงดังใดๆทั้งสิ้น
เออกินอีกอะ
ข้อที่สี่
เฮ้ยฉันจำไม่ได้
ฉันก็เป็นมาให้ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
มามามาคุณมากินด้วยกัน
ก็ฉันไม่
เฮ้ยเรื่องก่อนก็ข้าวต้มปะ
สาจากกินอาหารของฉันได้ยังไง
ทำว่านี่อ่ะ
แบบนี้ต้องอ้าปากหวอขนาดนี้เหรอ
อ้าปากหวอ นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยอันนี้เขา transition จาก จากลุกเป็นรับ
ฉันเนี่ยนะ มีความ
จากเวเป็นแค่อุ้ยสวยสวย
คุณเนี่ยแหละ
เมื่อกี้
คุณหายดีเมื่อไหร่
โห
ฉันจะสอน acting ให้
ลูกสาวเป็นสตันท์แมนด้วยเหรอ
วันหนึ่งจะได้เป็นซุปตาร์กับเขา
โอ้ยยืนขนาดยืนเลยสูงกว่าเขาหน่อยนึง
เคยรักใครมากๆไหม
หมาจะมีรัก
รู้ได้ยังไง ว่าคุณรักเขา
อ้าว
แบบนี้ไง
อ้าว
อุ้ยหายใจแรง
เฮ้ย ก็พอที่มันจะปลื้มตื่นตรึมหน่อยหน่อย มันเขินนะ
อย่าตลกกับซีรีส์
พยายามละเฮ้ยมันก็
เออจะกุกกิ๊กกุกมาก
มันเป็นใคร
กุกหลงกุกเทง
ไม่ดีไม่ดี
เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าเซาซีได้ไหม แต่ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็เราเป็นหยุดพูดคำว่าแฟนนะไม่ดี เราเป็นแค่เพื่อนกัน เราไม่เคยเป็นแฟนกันสักหน่อย
อ๋อชอบชอบข้างเดียวงี้
ตอนนี้ไม่มีใครบังคับอะไรเมย์ได้แล้วนะ
ฮะโอ้โหมา
เรากลับมาคบกันได้ไหม
โอ้ my gosh
โอ๊ยตายเขามีคนคนเก่าคนข้างหลัง
สัญญาพี่หวานเหรอ
ใช่คุณดีใจกับฉันใช่ไหม ฉัน
เซ็นสัญญา
กับผู้จัดการดาราเบอร์หนึ่งแล้วนะ
ซุปตาอย่างวินปวีคบกับซุปตาอย่างฉันยังไงก็เหมาะสม
คือเธอไหมเธอคู่กันไหม
วันหนึ่ง
ผมเลิกกัน
แล้วทำไมทำตัวแบบเนี้ย
แค่คุณดันฉันเข้าวงการ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาสั่งอะไรฉันก็ได้นะ
ฉันเป็นห่วงคุณ
เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
อุ้ย
ฉันไม่ให้คุณไป คุณจะไปไหนนี่มันบ้านคุณนะ
โอ้โหกระเป๋าใหญ่กว่าตัว
คุณจะได้พาแฟนเก่าคุณย้ายเข้าไปอยู่ในบ้าน
อุ้ย
ไม่ต้องมีฉันคอยเป็นก้างขวางคอ
วันหนึ่ง นี่มันบ้านคุณนะ
ไม่ใช่ฉันเลย
แต่ลิลลี่โคตรสวยเลย
จริง ผมทรงนี้ดีมาก
เออสวยและหล่อในเวลาเดียวกัน
เฮ้ย แอบเขิน
อยากเป็นเป็นหนึ่งเลยอ่ะ
จริง
ฉันจะออกจากบ้านโอ้
ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ my god อะไรครับเนี่ย
สรุปมึงมาก
เออตะรุมมงมงกระรองกระแกงกระโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนเมื่อกี้ที่ชื่อเฟย์หน้าเหมือนน้องเฟย์เลยอะ
Will you be the blah blah
Be my girlfriend ค่ะ
คุณคือคนที่ฉันรัก
อุ้ยมูมูมาก
วิตายแน่เลยตอนที่เอาไว้ตายแล้ว
ฉันดีใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
อะไร
ของฉันมีคุณอยู่ในนั้นด้วยไง
โอ้ย I want I wanna be your girlfriend
เออจริง
ฉันโตอยู่
อุ้ยเขาเขาโป้ง
ขอดูหน่อยสิ
ทะลึ่งพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวคน
ทะลึ่ง ทะลึ่ง ดูดีๆสิทะลึ่ง ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งค่ะทะลึ่งทะลึ่งเออจริง ขอดูหน่อยสิอุ้ยนี้เดี๋ยวเบสเลย
จริง The West Coast เลยอ่ะ
คืออูอ๋อก็จะเป็นส่วนส่วนขยายอะไรต่างๆเนาะเพราะตั้งแต่เปิดเลยก็คือ
เปิดมาขยายเยอะเลยล่ะ
เปิดมาก็อย่างที่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเขาไปอยู่ต่างดาว
ก็ก็เหมือนเออไปอยู่ต่างประเทศมาป่ะ
ใช่ ก็มีข่าวไม่ดีอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เอ่อตัวของน้องเองที่เขาขยายเรื่องของแบบใต้จักรงจักรแร้อะไรใดๆคือน้องอะเหมือนพยายามที่จะมีตัวตนอะเหมือนในกองอะอยากให้คนเห็นอยากให้คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็เป็นเหมือนแบบว่าอะไรนะเหมือนในชีวิตจริงที่แบบว่าเอ็กซ์ตร้าก็จะเป็นเหมือนแบบชนชั้นรองหน่อยที่จะแบบว่าเอ้ยไม่ได้รับความสำคัญเท่าคนที่เป็นแบบนักแสดง
แต่คือเขาอะเหมือนเขาอยากจะเป็นตามชื่อเนาะ wanna be เอออยากจะโด่งอยากจะดังแต่ใดๆขอย้อนกลับไปแรกสุดเลย เป็นไงกับตอนเปิดตัว
อ๋อ
กลัวจริงน้องตกใจอย่างนี้เลย
กลัวแบบเกินไปไหมคือคุณเป็นซีรีส์ตลกอะไม่คิดตอนดูซีนั้นจบคิดในใจ พี่หอทำซีรีส์ผีต่อได้เลย
จริง
แบบว่าการแสดง
ใช่
แบบโอ้โหอีอีอีซีนที่คานไอ้นี่มาสุดๆแล้ว
แสดงว่าเป็นเล่นหนูเล่นถึงว่า
เออจริง
แล้วก็ตอนที่แบบก้มมาอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วดีไซน์ซีนแบบเกินอ่ะ
เออคือแบบว่า <coughs> อยากให้สุดตรงไหนก็ไปสุดตรงนั้น
จริงจริงจริงในส่วนของตัวบ้านเอออันนี้เขาอาจมีคนมาคอมเมนต์อธิบายฟังเรื่องของคุณมากเลยนะคะเขาบอกว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านของตัวของเป็นหนึ่งก็คือน้อง
เบลเล่
แต่ว่าเขาขายให้ลิลลี่
วิน
มันเป็นบ้านของเค
เออซึ่งเมะเข้ามาอยู่
เออทางครอบครัวของเคเนี่ยจะขายให้เมะมาอยู่ต่อแต่ว่าตอน
ไม่ใช่เลยนะคือลิลลี่เบลเล่เล่เล่บิลลี่บิลลี่เล่เล่อยู่นะเออ
แล้วตัวเคเอาไม่ยอม
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือเป็นหนึ่งเขาก็เลยไม่ยอมคือเขาก็ยังอยากอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้มีความทรงจำอะไรของเขา
ใช่ใช่คือทางทางครอบครัวของเขาอะอยากขายเพื่อบีบให้เขาไปอยู่ต่างประเทศ
น่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานที่ไม่คืบหน้าด้วยปะ
ใช่
ถ้าพูดถึงเนาะแบบว่า
แล้วมันเป็นหน้าที่มันเป็นการงานที่คนทางบ้านมักจะไม่สนับสนุน
พี่ว่าเวลาเขาเห็นครอบครัวเขาเห็นว่าสิ่งที่ลูกเขาทำอ่ะแล้วมันยังไม่ไม่ไม่ประสบความเออก็มีทางที่ดีให้ลูก
ถูก
งานที่รักอ่ะกับเงินที่จะได้กับงาน
มากเลยล่ะ
เออมันจะเออมันจะค่อนข้าง contrast กันก็เลยอันนี้น่าจะเป็นเหตุผล แล้วคนที่มาซื้อก็นั่นเป็นวิน ซึ่งพอวินเข้ามาอยู่ปุ๊บอ้าวแล้วเธอคือผู้ใด
เออเธอก็อยู่ฉันก็อยู่นี่ก็บ้านเธอนี่ก็บ้านฉัน
มาอย่างนี้เออมาเจอกัน
เป็นผีเฝ้าบ้านผีเฝ้าเรือนเลยอะ
แล้วมีแบบบูลลี่ด้วยนะว่าเตี้ยตั้งแต่เด็กเลยนะอะไรอย่างนี้เออแต่สุดท้ายก็เหมือนอ่ะโอเค
เอออ
จะอยู่ใช่ไหมงั้นเรามาแบ่งบ้านกัน
มีความ yes or no มีความคิมพายเออมีแบบเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ใช่
เป็นแบบคลาสสิกอะ
เออแอบเห็นแบบว่า เอ้ย มันมีมันมีพอพอแล้วตีเส้นอ่ะเป็นแบบสีแดงอ่ะคือใช่เลยเหมือนคิมพายจริง
ไม่เราตีขึ้นถึงผนังเลย
ใช่คือแบบว่าคือลูกสาวฉันจะปีนขึ้นไปหรือยังไง <laughs> คือเห็นว่าไต่ไต่ได้ เออ
เลยเออ
แต่พออยู่กันไปสักพักสักเพิกสักแพ็กเนี่ย
อ่า
เออก็เริ่มมีความรู้สึกอะไรใด ๆ กันน่าจะแบบมีซีนที่กินข้าวต้ม
อืม
รอบที่แล้วเนี่ย ตัว
เออเออเออ
ตัวตัวตัวของลิลลี่ต้องเป็นคนทำนะ
ลิลลี่
แต่รอบนี้คือเบลเล่มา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 กิน
แต่เขาบอกว่าเป็นอาหารของลิลลี่นะ
ก็คือไม่มีเงิน ก็
<laughs>
ก็เลยไปคูโร
อยู่ในตู้เย็นเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบโคเลโคเลมาแล้วก็ทำให้เขาด้วย จะได้แบบว่าหารกัน
เออ
เออได้โดนโดนด่าอยู่ดี
นี่แหละ พอคนมันใช้ชีวิตด้วยกันมันก็ feel เหมือน roommate อะ
ใช่
อยู่บ้านเดียวกัน
แต่อย่างหนึ่งที่พี่ประทับใจเลยคือตัวเบลเล่อะน้องเล่นใหญ่จนรู้สึกว่าพอเขาเรียกอะไรอะตัวน้องเล็กอะ
อืม
พอถ้าแบบ express เล็กๆอะก็จะเล็กแต่นี่คือน้องแบบ
คือใหญ่ อันนี้คือ extra
ใช่ extra acting คือซึ่งแต่ว่าไม่ได้ over นะ แต่หมายถึงว่าเราได้เห็นถึงความแบบ shy ของตัวละครเนี่ยที่เขาจะต้องเป็นคนที่เหมือนทัศนคติเขาต้องดีมากๆ ที่เขาจะอยากทำงานอันเนี้ยอยู่ทั้งๆที่แบบที่บ้านไม่มีใครผลักหรือตัวของพี่ดุดดิวอะพี่ดุดดิวเออก็ยังแบบทุกคนกดเขาอะ
อ่า ใช่
แต่คือเขายังพยายามที่จะ wanna be a superstar เนี่ยเออจนประกลายเป็น
เออ
wanna be a girlfriend
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออขอชื่นชมน้องเลยเพราะว่าจากเรื่องที่แล้วอ่ะน้องก็มีมีความ shy อยู่ในตัวละครที่เป็นเป็นเลขาอะแต่เรื่องนี้คือแบบพอฉีกอ่ะเรื่องนั้นมันไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะเป็น
อืม
comedy ขนาดเนี้ยแต่อันนี้คือแบบอุ้ยอีกขั้นหนึ่งเลยนะเบลเล่อะไรเงี้ยส่วนลิลลี่สวยและหล่อในคนเดียวกันมากมีความ
อืม ขึ้นอยู่กับว่า
ซุปตา
look เป็นอย่างไร
ใช่พอพอแบบผมตรงใช่ไหมแล้วก็มีแบบในในในข้างหน้าแล้วละ
เออเออ
หล่อมากใช่ ฉันอยากเป็นสองเลยเพราะเป็นหนึ่งมีแล้วฉันเป็นสอง
เป็นสามแล้วกัน
เออนั่นล่ะทุกคนเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกค่ะหรืออะไร
ต่อแถวนะคะ
เออเพราะแบบแล้วส่วนสูงเขาอะเป็นส่วนสูงที่เอาจริงเหมือนเราอ่านนิยายเมื่อก่อนอะที่ส่วนสูงของแบบ
ร่างสูงร่างเล็กเหรอ
ตัว เออตัวของของลิลลี่เขาก็จะต้องสำหรับพี่นะคะน่าจะมีปมอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่พอสมควรเพราะเขาจะดูเป็นคนที่นิ่งๆกว่า ดูมีอะไรในตัวมากมากกว่า มีคิดหน้าคิดหลังคิดนู่นนี่แล้วก็เหมือนแบบพอหลังๆปุ๊บเหมือนเขาจะสอนเบลเล่ว่าแบบ
เรื่อง acting
ใช่ใช่เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูสุขุมกว่า แต่มันมีซีนข้างหลังนี่ที่แบบเบลเล่แบบที่ปะทะคารมกันนะที่แบบว่าเออเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
เพราะว่ามันมีตัวอีกส่วงสวง อีก สองตัวละครที่แบบแวบเข้ามาในฝั่งของทั้งคู
สองตัวละคร เหมือ่นเป็นคนเก่าของทั้งคู่เพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อคือของฝั่งเป็นหนึ่งที่เหมือนว่าเราไม่เคยคบกัน
อืม ฝั่งนี้ไม่ได้คิดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ต้องมาคอยตาม
เอ อส่วน
protect อะไรไป
ใช่เขาเหมือนเหมือนเขาจะรู้ว่าคนเนี้ยชอบแต่คือเขาขีดเส้นว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วแต่คือคนเนี้ยเหมือนแบบคล้ายๆว่ายังมีหวังอะถ้าเธอยังให้ฉันอยู่ในชีวิตอยู่อะวันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ก็ได้
อ่า อือหือ อืม ก็วันหนึ่ง
ใช่แต่เธอไม่ไม่เป็นสิเออในส่วนของลิลลี่เองก็มีแฟนเก่า
ไม่อืม ซึ่งเป็นซุปตาเหมือนกัน
สวยเลยล่ะ ใช่ฉันก็ซุปตาซุปตาก็ซุปตา
แล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่าผมตรงคู่
ใช่ฉันเป็นซุปไก่ก็ได้เธอ
อีอีอี หลังนกไปเลยล่ะ
เออพอมีความเป็นคนเก่าแล้วคนเก่าเหมือนจะฝังใจหน่อยๆเพราะว่าตอนที่กอดแล้วเขานิ่งอ่ะน่าจะแบบเออเพราะอะไร
เออ อืมซึ่งอันเนี้ยน่าจะตรงกับต้นฉบับเลยนะ
แล้วก็ อ่า
พอคุณต้นฉบับก็จะมีตัวละครที่เป็นแบบผู้หญิงสวยซุปตาโผล่มาตอนที่หลังจากที่แบบความสัมพันธ์มันเริ่มจะเดินหน้าแล้วอะ
อ่า มันก็จะเป็นการด้อยค่าตัวของเป็นหนึ่งอะสิใช่ไหมเออยืนซ้อนหลังด้วยฉันจิ้นเลย
ใช่น่ะสิ ผมตรงกับรอนมาม่าได้เลย
ได้เลยนะคะ เราเป็นพวกอย่างนี้อยู่แล้ว
สูงกว่าก็เป็นเมได้หมดอะ
ได้หมดเดี๋ยวที่เตี้ยกว่าก็เป็นได้เออความลื่นไหลนะคะของกูเอง
เออถูกถูก เขาไม่ลื่นเราลื่นเอง
เอออันนี้ก็เป็นความสนุกไงเวลาดูอ่ะเออ comedy ไหนก็ comedy
ใช่ทุกคนรักกันให้หมดค่ะซีรีส์เกาหลีไม่มีตัวร้ายนะคะถ้าเป็น่ผู้หญิง
ใช แค่มีเรือผีเท่านั้นเอง
อ๋อแล้วมันก็จะมีซีนที่เหมือนอ่าพอมีตัวละครของแฟนเก่าโผล่เข้ามาใช่ป่ะตัวของเป็นหนึ่งเขาก็เลยจะออกจากบ้านเนี่ยซีนที่เขาตีกันน่ะก็คือเหมือนแบบว่าอันนี้ก็บ้านคุณอันนี้ก็บ้านฉันอันนี้ก็เออฉันไม่อยู่แล้ว
อืม ใช่เอากระเป๋าใหญ่ เออ นี่บ้าน นี่บ้านคุณนะไม่ก็นี่บ้านของคุณแหละคุณคุณมาอยู่นี่อะไรเงี้ย
ใช่เพราะเขาบอกว่าอะไรอ่ะฉันออกไปคุณจะได้เอาแฟนเก่าคุณเข้ามาอยู่ว่างี
ไม่ไม่
้ เออ
ฉันอาจคิดกับเธอหน่อยหน่อยดูแล้วไม่หน่อยเลยเพราะว่าฉันฉันอยากจะดูข้างในหน่อยหน่อย
ฉันคิดคิด
เพราะว่าซีนถัดมา แม่งหลังจากนั้นก็แบบอ้าวตายว่าวินเป็นคนทะลึ่งอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม
วินลูกแม่
อ้าวจองแล้วเป็นแม่แล้ว
นิสัยเหมือนกัน
เออแต่ว่าเรื่องเนี้ยมีหลายอารมณ์มากเลยเนาะ
ใช่เอามามาใน part ที่ระหว่างที่เขาเริ่มจะมีความแบบสานสัมพันธ์กันหน่อยเนอะค่อนข้างที่จะเห็นเลยพอแบบว่าพอพอจังหวะที่เขาเริ่มจะเอ่อทำความรู้จักหรือว่าจะสานสัมพันธ์ไปในด้านนั้นแล้วอ่ะเชิง
ครับผม อ่าฮะ
romance เนี่ยก็มีความน่ารักเลยมีมวลที่แบบอ่าลงอ่าง
อืม
sapphic ต้องลงอ่าง
อ๋อ sapphic ที่ถูกต้อง
อ่าแล้วก็พาไปแบบตรงอาทานนงทานน้ำใดๆเข้า
เออทานน้ำ คนละทาง
ออกคนละทานเขาปงเข้าป่าพาไปเลยนั่งเล่นชิงช้าเออเธอนั่งฉันไกว
เออ เออ
เออพอปุ๊บเข้าไม่รู้ไม่รู้ละกูจะเข้าเต็นท์อย่างเดียวเลย
เข้าเต็นท์ ฉันโปอยู่
เออ
ขอดูหน่อย
อ่ะ แล้วแล้วก็จบจบไป หรือว่าซีนที่บนที่นอนที่มีความว่าแซบอยู่ว่า
อ๋อ
เพราะว่างานของ Change เนี่ยเขาจะมีความที่แบบเล่นผ้าเล่นอะไรงานที่กระเทยพอสมควร เพราะว่าฉากของ Harmony Secret อ่ะเขาก็จะเล่นกับผ้านะในตัวของ
อ๋ออ๋อ
เออจะมีความสละสลวยระหว่างสรีระแล้วก็ผ้างานกอมกระเทยมาละ
ครับผม เออ
หรืออาบน้ำที่ไม่ได้อาบน้ำอาบเธอกันอยู่นั้น
จ้า
เออ ก็ได้เห็นแบบโอ้เราก็น่าจะได้เห็นหลาย ๆ รสชาติของซีรีส์เรื่องนี้เนอะมีทั้งแบบ เออ มีทั้ง
สยองขวัญ
เออ สยองขวัญ
มีความ
โรแมนติกเออ
horror โรแมนติก
นี่ก็มาสยองขวัญเลยอย่างเดียวเลยจำแต่สิ่งว่าโรแมนติกดราม่าเลย
จ
อย่างชัดเจน เออ
เออโรแมนติกดราม่ามี
ใช่
comedy
comedy เออ ก็แบบหลากหลายรสชาติแล้วรู้สึกเลยว่า เฮ้ยน้องทำถึงอ่ะ
เออ
คือเราเห็นความลื่นไหล
หนูว่ามีติดนิดเดียวคือหนูรู้สึกว่าพอพี่บอกว่าเบลเล่อะเล่นใหญ่ใช่ปะหนูรู้สึกว่าเสียงอะแอบฟังยากนิดนึง
อืม อืม อ่า
หลาย ๆ ซีนที่เหมือนแบบเอออาจจะด้วยความน้องต้อง express ใหญ่แล้วอาจจะต้องแบบตะโกนหรือว่าแบบตะเบงเสียงอะไรเงี้ย
เส้นเสียงเขาเขา
เขาสูง
เล็กเออเล็กสูง
ใช่มันก็จะแบบ
ไห
เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า ถ้าจริงๆมันอาจจะด้วยความที่มันเป็นตัวอย่างแล้วมันมีดนตรีแบบประกอบ
อ๋อใช่ใช่
เรื่อยๆมันอาจจะ
ซ้อน
มันอาจจะซ้อนกันระหว่างเสียงที่น้องพูดกับเสียงดนตรีนะคะมันก็จะมีบางซีนที่เรา
อืม อืม
ฟังไม่ทันหรือว่าแบบ
น้องพูดอะไรนะ อืม
เอ๊ะ พูดว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าคิด แต่ว่าเราดูในซีรีส์อีกทีนึงละกันว่าเออ
อืม
ถ้ามัน clean clean แล้วได้มันอาจจะไม่ได้แบบฟังยากเท่าอันนี้
อาจจะต้องตัดแบบหมดเสียงรบกวน ตัด noise
เออ ก็เดี๋ยวรอดูในซีรีส์กันค่ะซึ่งจะ
จ้า
on air วันที่ หก กุมภาพันธ์นี้แล้ว
อืม
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ดึกหน่อยสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ย้อนหลังทางแอป oneD ค่ะ
เฮ้รอดูกันนะจ๊ะ
ถือว่าเร็วนะ เพราะว่าเหมือนเพิ่งไป fitting มาวันไหนเองนะ
ปลาย
ที่เจ๊ไปปลายปีแล้วก็ถ่ายสองเดือน
ปลาย อืม
ไม่ถึงสองเดือนด้วย
มาแล้ว
แต่ว่า Change นี่ต้องให้เลยนะ เป็นค่ายที่ทำซีรีส์เร็วมาก
แต่ทำคุณภาพดีมากเช่นกัน
อย่างเรื่องที่แล้วอ่ะเอ่อ Harmony Secret อ่ะคือถ่ายประมาณ
Harmony Secret อืม
สอง เดือนหรือไม่ถึง
อืมแล้ว
แต่แต่
ความใหญ่
แต่แต่ความอลังการก็คือดีอะไรดีหมดอันเนี้ยเพราะงั้นอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าดูเลยสำหรับปีนี้นะคะ
อืม ใช่
ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ อี พี นี้นะคะ มีแบบ
อี พี นี้
ทุกคนที่เห็นยังไงกับตัว trailer นี้นะคะก็มาคอมเมนต์คุยกันชอบซีนแบบอุ๊ยอากาดูสิอะไรอย่างงี้ก็
อืม อันนั้นของเรา
แล้วก็สำหรับเรื่อง reaction เนี่ยจะมีไหมหรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากดูก็อยากให้คอมเมนต์ไว้นะคะ แต่ว่าจะทำไหมเดี๋ยวยังไม่คุยกัน
เปิด
ขอปรึกษากันเดี๋ยวขอโหวตกันสองคนก่อนว่าดีไหม
แต่ว่าไม่ขอสักทุกคนไม่ขอโหวตกันสองคน
แต่ว่าทุกคนก็คือถ้าทุกคนคอมเมนต์เยอะไงก็เออเดี๋ยวพี่ดูกันอีกทีนึงหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบ
จ้า
โอเคค่ะไปเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายฉันอยากจะดูเปิดเปิดหน่อยหน่อยฉันอยากจะดูฮุบฮุบหน่อยหน่อย
Thai GL จะ mass ได้ยังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตาม Thai GL จะ mass ได้ยังทุกช่องทางด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ Membership เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ